สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะครับ วันนี้มาให้ดูปีกนะครับ ชุดนี้ก็จะเป็นปีกโรลเลอร์นะครับ ยาวห้าสิบเซนนะครับ เป็นปีกทำสีอโนไดซ์นะครับ แล้วก็แกะลายนะครับ เป็นลายมังกรนะครับ นี่นะครับ เสริมยางด้านข้างได้สองเส้นนะครับ ถ้าเป็นปีกโรลเลอร์ ตัวนี้ความหนาของปีกจะอยู่ที่ หกจุดสอง มิลนะครับ ความยาวอยู่ที่ ห้าสิบ เซนนะครับ มีขนาดเดียวนะครับ แกะลายนะครับ มีทรงนี้ทรงเดียวเลยนะครับ ถ้าเป็นปีกโรลเลอร์นะครับ เป็นล้อฝังลูกปืน ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ ส่งให้ฟรี เก็บเงินปลายทางนะครับ ถ้าไม่เอาล้อจะอยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบ นะครับ แกะลายมังกรนะครับ นี่นะครับ ลายถือว่าชัดมากนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ สนใจก็สั่งมาได้นะครับ ตัวนี้ ปีกโรลเลอร์ล้อฝังลูกปืน เก้าร้อยเก้าสิบ ส่งให้ฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ เบอร์โทรผม ศูนย์ เก้า สอง เก้า สี่ หก สอง ห้า เก้า เก้า นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า ศูนย์ สอง หก สาม สาม แปด หรือว่าจะทักเข้ามาที่ ไอ ดี ไลน์ ก็ได้นะครับ ไอ ดี ไลน์ ผมก็จะเป็น แอท เก้า สอง เก้า ดับเบิลยู จี อาร์ อาร์ เอ็ม หรือว่า Facebook ผมก็ได้นะครับ Facebook ผมจะชื่อวิษณุชาวเวียงนะครับ สนใจก็ลองทักเข้ามาสอบถามได้ ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ เป็นปีกโรลเลอร์ล้อฝังลูกปืน ส่งให้ฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ งานนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่อง YouTube วิษณุชาวเวียงนะครับ สวัสดีครับ